วิ่งตรงต่อไปแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ไปเล่น อันนี้คืออะไรอ่ะ ตรวจสุขภาพแม่แม่เข้ามานี่
ไม่ไหนลูก
อันนี้หนูเรียนสี Yes. ของเล่นที่พ่อดูวิ่ง On the slide. Ding dong.
Have you been at the hospital for a long time?
No, I just got here.
Oh, okay.
Uh, and I'm gonna show you something. Look at this. I have a bell. Ding dong.
Like a ding dong bell?
Ding dong, ding dong, ding dong.
Tell Daddy say bye. We gotta go.
Bye. I gotta go.
Okay, bye. Love you.
Miss you.
Bye. Mwah, miss you too.
Miss you. ต้องไปเจาะเลือดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ พร้อมไหมลูก
อ๋อเดี๋ยวจะเข้าห้องไหนอ่ะ
ห้องนี้ลูกห้องนู้นนี่ไงค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อน้องอะไรคะลูก
น้องมาดี
น้องมาดีน้องดีนั่งตรงนี้เลยค่ะลูก ไหน หรือเอาสีฟ้าเหมือนกัน เอาตัวไหนดีลูก
ชื่ออะไร
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
หนูตั้งชื่อให้หมอหน่อยได้ไหม
หนูชอบสีอะไรลูก
อ๋อสีม่วง โอเคอ่ะค่ะเอาสามตัวเลยค่ะ หมอพิญญาภานะคะ หมอภูมิแพ้เด็กเนาะ อันนี้เป็นคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่
ค่ะเพราะแบบน้องไม่ได้คันไม่ได้อะไรแต่ว่าสงสัยอยู่จริงๆว่าแพ้อะไรแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วคุณแม่เคยแบบทดสอบผิวหนังหรือว่าแบบเคยเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมคะ
ไม่ไม่เคยค่ะ ร้อนมากหนาวมากก็จะมีมากขึ้น
เยอะขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีตรงไหล่แต่ช่วงนี้ดีขึ้น
เพราะแต่ผิวเขาแห้งเนาะคุณแม่
นี่ทาโลชั่นแล้วนะคะแต่ว่า
หนูเขาเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนิดนึงเนาะคุณแม่เด็กภูมิแพ้ผิวหนังก็คือจะเหมือนแบบผิวแห้งๆนิดนึงแล้วก็จะขึ้นที่แก้มขึ้นที่บริเวณข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้รู้สึกว่าลูกมีคัดจมูกหรือว่านอนกรนขยี้ตาขยี้จมูกมีไหมคะ
ไม่
หมอดูจมูกนิดนึงได้ไหมคะลูก มาดีว่ายน้ำเป็นไหมลูกกั้นหายใจฮึบแบบนี้เลยนะหนึ่งสองสามโอ้เก่งจังเลยอ่ะหายใจก่อนนะ
ไม่เข้าจมูก
เข้าจมูกเลยใช่ลูก
ใหญ่ไปมั้ง
ใหญ่ไปไหมคะก็คืออันเนี้ยรูจมูกเนาะอ๋อปกติมันจะต้องแบบมีรูแบบเยอะๆ ข้างข้างเนี้ยบวมเยอะบวมประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ๋อเหลือรูหายใจอยู่น้อยๆแล้วก็ข้างนี้ก็บวมนิดนึงบวมแปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็คือ
ไหนดู
น่าน่าจะแบบเหมือนเริ่มมีจมูกอักเสบอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งมันเป็นจากพวกฝุ่น พี เอ็ม ด้วยคุณแม่คุณเหมือนกัน พอมันบวมเยอะๆอ่ะ มันก็เลยทำให้มันดีเลยนะ ให้คุณแม่ดูนิดนึงนะคะ ใต้ตาตรงเนี้ยเขาเริ่มคล้ำๆลงนิดนึงเนาะ
แต่ใต้ตาเนี่ย
ดูรูป
มี รู้สึกเลยว่า
อันนี้ค่ะลูก
ว่ามันคล้ำขึ้นกว่าอยู่ที่อเมริกา
ตรงนี้บวมใต้ตาคล้ำๆมีรอยเหี่ยวๆนิดนึง พวกเนี้ยจะเกิดจากจมูกบวมนานๆแล้วเส้นเลือดที่ตามันไหลมาไม่ได้เนาะแล้วก็
หัว
เป็นไรลูก
หัว
หัวหล่นเหมือนเด็กเด็กต่างประเทศเขาจะแพ้พวกฝุ่นเยอะพวก birch pollen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีแบบเป็นเป็น rash ก่อนมาคือเพิ่งตรวจสุขภาพที่อเมริกามาแบบไม่กี่วันก่อนมาก็คือทุกอย่างโอเค
ผม
อ๋อก็คือไม่ได้บวมคุณหมอเขาส่องให้แล้วเนาะ
ตอน ตอนที่นู่นใช่เขาก็เห็นเช็คอะไรก็ดูปกติ เรื่องขอบตาดำแอบคิดอยู่ในใจเหมือนทำไมหน้าลูกดูบวมๆแล้วดำๆผิดปกติ
ค่ะ
แต่นึกว่านอนไม่พอ
ช่วงเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาด้วยแบบเวลาแพ้มันจะเป็นสองอัน ถ้าเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า มันจะเป็นมลภาวะ มลภาวะก็คือเราเป็นคนปกติอ่ะเราก็โดน พี เอ็ม ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือโดนแล้วจะมีพวกแบบจมูกอักเสบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเด็กภูมิแพ้พอเขาจะโดน พี เอ็ม ก็มีอาการหรือว่าโดนพวกไรฝุ่น ไรฝุ่นมันจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ ก็จะมีอาการเหมือนกัน เดี๋ยวหมอให้ลองทานยาแก้แพ้ดูก่อนเนาะ แล้วก็ห้ามอาบน้ำอุ่นอาบไหมคะ
อยู่อเมริกาต้องอาบน้ำอุ่นเพราะอเมริกาหนาวมาก
ถ้าถ้าอยู่ที่แม่พยายาม
อาบน้ำร้อนตลอดเลย
มาค่ะลูกหนูก็เลยผิวแห้งเลยลูก ส่วนใหญ่อะแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะแพ้ตัวไรฝุ่น ไรฝุ่นมันจะอยู่ในฟูกอยู่ในที่นอนเนาะ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำถ้าเขาเป็นเด็กไทยอะจะแพ้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสมมติเด็กภูมิแพ้สิบคนจะแพ้ไรฝุ่นแปดคน คุณแม่ต้องไปซื้อผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นนะคะ แล้วก็ห้ามกระโดดบนเตียง มาดีกระโดดบนเตียงไหมลูก
นิดหน่อย
ห้ามเล่นตุ๊กตานะคะ เล่นไหม
นิดหน่อยค่ะ
อ๋อต้องถ้าตุ๊กตาคุณแม่จะเล่นน่ะ คุณแม่ต้องเอาออกมาซักให้เขาก็คือ หกสิบ องศา แล้วก็ซักทุกอาทิตย์เนาะ แล้วก็ผ้าม่านผ้าม่านก็คืออย่าไปมุดเล่นในผ้าม่านนะห้ามเล่นซ่อนแอบนะคะแล้วก็ล้างจมูกทุกวันก่อนเนาะช่วงนี้ พี เอ็ม เยอะนะคะ ฝุ่นเครื่องฟอกอากาศก็คือดูให้มันมีตัว HEPA filter พวกนี้จะดูดไรฝุ่นแล้วก็ดูด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เนาะแล้วก็ความชื้นในห้องนอนให้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะคุณแม่จะไปกำจัดพวกนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็สมมติเราเกิดอยากรู้ว่าลูกแพ้อะไรอ่ะก็จะมี
นี่ไงได้เลย
ก็จะมีสองวิธีก็คือทำทดสอบผิวหนังหรือไม่ก็คือเจาะเลือด คุณแม่อยากลองไปกำจัดก่อนหรือว่าอยากทำทดสอบ
สงสัยมาตลอดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ตรวจที่นั่นก็เลยคิดว่าอยากมาพามาตรวจที่นี่
ได้ ถ้าถ้าอันนี้ได้กินพวกยาแก้แพ้อะไรมามั้ง
ไม่ไม่ได้กินยาอะไรเลยค่ะ
เอลซ่า
ตอนช่วงใกล้ๆสิบขวบที่จะแพ้พวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ที่น้องเป็นก็คือเป็นเหมือนผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบตรงนี้เนาะพวกนี้มันจะเป็นตั้งแต่ช่วงแบบเป็นหลักเดือน แล้วก็พอหลังจากประมาณสองสามขวบจะค่อยๆดีขึ้นเนาะแต่ว่าอันที่คุณแม่ต้องระวังก็คือภูมิแพ้อากาศก็คือจะแบบอาการเยอะขึ้นเรื่อยๆหลังสามขวบขึ้นไปเนาะตอนนี้น้องสี่ขวบก็คือเนี่ยใต้ตาเขาก็เลยเหมือนเริ่มคล้ำๆเนาะหลังหกขวบจะยิ่งชัดขึ้นก็คือตัวภูมิแพ้อากาศกับหอบหืดอะมันจะมาคู่กัน ก็จะทำทดสอบเลยก็ได้ค่ะ วิธีทดสอบมีสองอัน อันแรกก็คือทดสอบผิวหนัง ทดสอบผิวหนังจะได้สารประมาณสักสิบตัว ก็คือจะเป็นไรฝุ่นแมลงสาบหมาแมวเชื้อราหญ้าเนาะ อันนี้รอผล สิบห้า นาทีรู้ผล แต่ก็คือเขาจะต้องอยู่นิ่งๆ ยอมให้เหมือนแบบสะกิดผิวนิดนึง อีกวิธีหนึ่งก็คือเจาะเลือดเลย ถ้าเจาะเลือดรอผลประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็จะรู้ประมาณ ยี่สิบ ตัวได้ ถ้าเป็นอากาศก็คือจะเป็นไรฝุ่นแมลงสาบหมาแมวเชื้อราหญ้าเนาะ แล้วก็จะแบ่งเป็นอาหารหรือว่าจะทดสอบเป็น สามสิบหก ตัวเลยก็ได้ ถ้าคุณแม่แบบสงสัยว่ามีมีอาหารตัวไหนที่คุณแม่ยังไม่เคยกินไหม พวกแบบปูปลาหรือว่าพวกแบบไข่แป้งสาลีเงี้ยกินหมดแล้วเนาะ
จริงๆในใจก็อยากให้เช็คไปเลย
ได้ งั้นเดี๋ยวไปเจาะเลือดกันก่อนนะลูกเนาะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี syringe นะคะคุณแม่ ถ้ารุ่นนี้ก็เป็น syringe สิบ มิล นะคะเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเอ่อถอดทำความสะอาดได้คุณแม่ลองล้างผ่านน้ำร้อนแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง ถ้าสักอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเย็นแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคุณแม่ แล้วก็จุกล้างจมูกนะคะ จุกล้างจมูกในกล่องนี้จะมีสองอันทำความสะอาดเหมือน syringe เลยค่ะประกอบกันอย่างนี้เลยอย่างนี้นะคะคุณแม่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องมีก็คือจะเป็นน้ำเกลือ อันนี้ซื้อเป็นขวดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆล้างจมูกสามารถล้างได้เรื่อยๆเช้าเย็นได้เลยค่ะคุณแม่ ถ้าเกิดไม่มีอาการคุณแม่ก็ล้างให้สักวันละหนึ่งครั้ง ถ้ามีอาการก็เป็นเช้าเย็นอย่างนี้ เนี่ยจะเป็นตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้อยู่ที่คุณแม่สะดวกเลย แล้วก็แม่ดึงน้ำเกลือขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ประมาณหนึ่ง syringe ประมาณสิบ มิล ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คุณแม่จะใช้เป็นถุงรองหรือใช้เป็นยังไงก็ได้ที่คุณแม่สะดวกเนาะใช่แค่รองน้ำแล้วก็ช่วงแรกๆเนาะคุณแม่ล้างจมูกให้พี่พยาอยากให้คุณแม่ทำใจเลย
แค่ลองน้ำ
ทุกคนอะเกือบแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้องไห้อยู่แล้วแล้วแม่เนาะทีเนี้ยเอ่อยิ่งเป็นช่วงแรกๆ คุณแม่อาจจะช่วยล้างให้ข้างละหนึ่ง syringe ก่อนก็ได้ เหมือนค่อยๆให้เขาชินนะคะเนี่ยถ้าสักพักเขาเริ่มยอมก็ค่อยเบิ้ลเป็นข้างละสอง syringe อย่างนี้ก็ได้นะคะ
แต่หนูไม่ร้องหรอกหนูเก่ง
ใช่
ถือเหรอ
ให้หนูถือเหรอ
ไม่ต้องถือค่ะ มาดีแค่นั่งเฉยๆนะ นั่งให้กำลังใจ อ่ะพี่โยนอันนี้ไว้ให้ มันจะเหมือนกับดำน้ำเลย มาดีเคยดำน้ำไหมคะ
เคยค่ะ
โอเค มาดีกั้นหายใจนะหนึ่งสองสาม
กั้นหายใจนะ
หายใจฮึบ
โอเค
หนึ่งสองสามอึ๊บ
อ้าปากหนึ่ง แม่เฉียงเฉียงอย่างนี้นะหนึ่งสองสาม
อึ๊บเก่งมากค่ะ
อย่างนี้เลย อุ้ยทำไมเก่งจัง
เอาออกมาเลยค่ะเอาออกมามีไหมมีไหมเอาออกมาเลยค่ะ
เอามือออกมา เนี่ยแม่เขาเก่งนะ
โอ้
ใช้ได้เลย
เอาออกมาเลยค่ะแป๊บนึงลูกเอาออกมาเลยนะ
อาทิชชู่ทิชชู่
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
ทิชชู่แป๊บนึงนะคะลูก
ล้างนะคะ
อุ้ยมาดีทำไมเก่งจังเลยเหมือนว่ายน้ำไหมคะ
เก่งมากทำเก่งมากเลย
เมื่อกี้เหมือนว่ายน้ำไหมลูก
จิบอ่ะ
เออ
มันมีน้ำเข้าไปด้านในนิดนึงนะ
อีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ พี่พยาบาลทำอุ้ยเก่งนะแม่
เก่ง
ทำ
เดี๋ยว
มาก
อีกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะได้หายใจสะดวกนะ
แสดงว่าคนนี้เป็นสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนนี้ไม่ร้องไห้
เก่งมากล
อีกข้างนึงูนะคะ
ก
อีกข้างหนึ่งนะมาดีกั้นหายใจเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวทำเหมือนเดิมนะ
หนึ่งสองสาม
เอานะหนึ่งสองสามอ่าเอาออกมาเลยเก่งมากลูก
โอเค เก่งมาก โล่งเลยไหม
สบายเลยไหมลูก
เออสบายเลย เก่งจังเลย
เจ็บหู
โอ้ จะเจ็บหัวเอามาดีกลืนกลืนน้ำลายลูกกลืน
เจ็บหูเหรอลูก
คือน้ำลายก่อน
น้ำลาย เออเราจะรู้สึกเจ็บหูได้คุณแม่ ไม่เป็นไร ถ้าเจ็บหูให้กลืนน้ำลายนะคุณแม่
เจ็บหู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น
โล่งขึ้นไหม
เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น แป๊บนึงจะดีขึ้นนะคะ อืม ไม่เป็นไรอ่ะพอแล้ว แค่นี้พอแล้ว
เจ็บหูมากค่ะ
เจ็บหูมากกลืนน้ำลายเรื่อยๆลูกจะค่อยดีขึ้นนะ โอเค
ไปเอาสติกเกอร์กับคุณหมอนะคะ
ได้ไหมคะ
นะโอเคนะแป๊บนึงนะแป๊บเดียวนะ
โอเคไป
ไม่จะเจ็บ
อาจจะนิดนึงเหมือนมดกัดนิดเดียว
อาจจะนิดนึง
นิดเดียวเหมือนมดกัดแต่
เจาะเลือดนี่ไว้วางมือเหรอ
ใช่ค่ะให้
ได้ค่ะ
มันมีอะไรในกระเป๋าอ่ะ
วางมือ ใช่อันนี้เป็นหมอนค่ะ
เก่งมากเลย
ให้มาดีวางมือไหนมา
เป็นหมอนวางมือนะคะ
มาดีลองวางมือให้พี่ปานดูหน่อยได้ไหมคะ ว้าว เก่งสุดๆเลยอ่ะ ไหนดูซิ ดูซิคุณหมอขอไปตรวจหน่อยนะ มาดีแพ้อะไรบ้างนะ
มัน มันมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยอันนี้รัดรัดเป็นสร้อยข้อมือ ดูว่าอุ้ยมาดีมีเส้นเลือดเยอะหรือเปล่า ว้าว มาดีกลัวไหมคะ ได้ อยากดูไหมคะ อยากดูเส้นเลือดไหม
เห็นสีเห็นสีเนี่ย
เห็นหรือยังคะเส้นเลือดขึ้นหรือยัง
อันนี้แหละเอาเลือดจากตรงนี้แหละลูก
เก่งที่สุดเลย ได้เลย
ยังไงคะ
อันนี้ฆ่าเชื้อได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ฆ่าเชื้อกันก่อนนะ
ไม่แสบเลยจะเย็นเย็นเย็นไหมคะเออแสบไหมคะ
เย็น
ไม่แสบเลยเห็นไหม มาดีกล้ามองหรือเปล่า เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องเอาแหลมๆขึ้นมา กล้ามองไหมคะ ถ้าไม่กล้ามองหลับตาไว้นะ
เดี๋ยวจับมือมามานะ
หนูไม่อยากมองไม่ต้องมอง
พี่พี่พยาบาลทำเร็วมากสามวินาทีเสร็จเลยโอเคไหม
นับกันโอเคไหม
มาดี
นาทีได้ไหม
ได้เลย มาดีหลับตาแบบสามวินาทีได้ไหมคะ ไม่ได้
อยากดูไม่อยากดู
อยากดูไหม ถ้าไม่อยากดูไม่ต้องดูเจ้าแหลมๆมาแล้วนะคะ
มาปิดตา
โอเคอ่ะปิดตาไว้โอเคได้
หนูดู
มาดีดูได้ใช่ไหม
เด็กเก่งใช่ไหมคะ
ได้นิดเดียวสามวินาที พี่บานทำเบาๆสามวินาทีหนึ่งสองสาม
เก่งมากมาดี
โอเคเสร็จแล้ว
สาม
เห็นไหมพี่บานทำสามวินาที ทิ้งเลย
โอ้โหเร็วมาก
ทิ้งแหลมๆ ดูได้เลยอ่ะให้ดู ขอลองเลือดได้ไหมคะ
นี่เรานี่วิธีเก็บ
นี่ว้า
เลือดนะคะ
เห็นไหมไม่มีแหลมๆแล้ว
พี่บานเอาเขียน
เก่งจังเลย
แล้ว
เก็บเลือด
เก่งมากค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
นี่คือเลือดของหนู
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเลือดเนี้ยก็จะเอาไปตรวจนะลูก
มาก
เก่งมาก เจ็บเหรอลูกเจ็บไหม
นิดหน่อย
โอเค มาดีทนได้ไหมคะ ทนได้ไหมคะ ไม่ได้
นี่หนูทนอยู่ลูกหนูนี่หนูทนอยู่ลูกหนูทนได้ค่ะเพราะหนูทนอยู่
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะจะให้มาดู
นี่หนูจะหมดร่างกาย
นี่
เป็นสีอะไรคะ
เลือดจะหมดร่างกายไหมคะ
ไม่หมดคุณหมอขอแค่สามมิลลิลิตรได้ไหมคะสามมิลลิลิตรนิดเดียว
สีอะไรลูก
แล้วเก่งมากมากโอเคพี่ยิวปล่อยมือนะ มาดีไม่ดึงแขนนะคะ โอเค เราเช็ด
นิ่ง
ไม่เจ็บเลย อันนี้ไม่เจ็บเลย แค่หนึ่งอ่ะเสร็จเลยเรียบร้อยเก่งมาก แม่กดไปก่อนนะเอา
อ้าว
ได้ค่ะคุณดีค่ะคุณหมอเก่งที่สุดเลยค่ะ วันนี้เป็นคนแรกเลยที่ไม่ร้องไห้
เป็นคนแรกที่ไม่ร้องไห้เลยนะล้างจมูกแล้วเจาะเลือดแล้วไม่ร้องไห้เลยนะเก่งมาก
ทำไมต้องกดไว้ตลอด
เอ่อต้องกดไว้นานแค่ไหนคะ
ประมาณห้านาที
ห้านาที
ก็ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวถ้าเกิดเลือดอยู่แล้วเดี๋ยวพี่บานเปลี่ยนเป็นพลาสเตอร์การ์ตูนให้
เดี๋ยวแม่จะต้อง
ไปตรวจต่อ
ไปตรวจอาจจะเจ็ด
เราจะรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ฝากญาติไปได้เลยนะคะ
เริ่มตื่นเต้นแล้วอ่ะ
โอเคบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ เดี๋ยวเราไป check up กันนะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
เหรอครับ ไข้ไอหอบเหนื่อยอะไรผิดปกติมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เอ่อยาที่ใช้ประจำมีไหมครับ
ไม่มี ไม่ได้กินยาอะไรเลย
โอเคครับ อุบัติการมองขึ้นนิดนึงโทษนะครับ ลืมตาหน่อยนะโอเค
แพ้น้ำมูกไหลแค่นั้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไร
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ก็ไม่ได้กินข้าวตอนเช้า
คาโบนาร่าอันนี้ดีกว่า แม่ก็จะสั่งอันนี้ให้แหละอร่อย